สวัสดีครับ ถ้าไปที่บ้านตุ๊กตาวันนั้น ช่างก็มาทำงานที่นี่ มันสามารถมองเห็นได้นะครับ พี่น้อง FC มันสามารถมองเห็นได้ ว่าใครเดินไปเดินมา แล้วสิ่งที่สำคัญพี่ตุ๊กตาต้องรู้อยู่แล้ว จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง แต่ทำไมแม่มันถึงไม่พูดไงครับ แม่มันตบปากไงทีนี้ ตบปาก ทำไมถึงตบปากครับพี่น้อง จริงหรือเปล่า ทำไมไม่ออกมาพูดล่ะ ความจริงมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วมันมีแผนอะไรครับ ในช่วงระยะแรกทำไมมันถึงไม่ออกมาพูดในสื่อ ทำไมมันถึงไม่ออกมาพูด มึงกลัวอะไร มันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกกับรูปคดงคดี ถ้าพูดตามความจริงนะ ตามหลักฐานแห่งความเป็นจริงนะ เขายิ่งจะสงสารมึงอีก ฮะ อะไรมันเรียกค่าน้ำนมมันจากผัว วะ จะเด้ามา 300,000 ขนาดไม่เคยเลี้ยงนมให้กินบ้างหรือเปล่า ยายเลี้ยงให้ทั้งนั้น เหรอ มันเรียกค่าน้ำนมจากผัวมา 300,000 ขนาดไม่เคยเลี้ยงค่าน้ำนมบ้างหรือเปล่า เรียกค่าน้ำนมจากใครครับพี่ ฮะ อีหยวกเน่านี่นะ เรียกค่าน้ำนมจากใคร ฮะ จากอดีตสามีมันบ่ ฮะ โอ้ เรียกค่าน้ำนมจากอดีตสามีบ่ หรืออะไร หรือจากว่าที่ลูกเขย ฮะ บ่ หรือยังไง หรือเรียกจากสามีมันบ่ นะ <coughs> เรียกค่าน้ำนมจากใคร จ่ายค่าน้ำนม มันบอกผัวมันจ่ายค่าน้ำนมให้พ่อแม่แล้ว ตอนแต่งงานไม่ต้องชดใช้ค่าน้ำนมแล้ว ฮะ โอ้ ตายแล้ว แบบว่า โอ้ ตายแล้ว อ๋อ ใช่ไหม มันบอกผัวมันจ่ายค่าน้ำนมให้พ่อแม่แล้ว ตอนแต่งงานไม่ต้องชดใช้ค่าน้ำนมแล้ว แบบนี้ก็มีเหรอครับ ฮะ จากลูกเขย อ๋อ จะเอาค่าน้ำนมจากลูกเขย 300,000 <laughs> ฮะ อ๋อ ไม่ใช่ค่าน้ำ แม่ อะไรนี่ ไม่ใช่ค่าน้ำที่แม่เลี้ยงมา ผัวใช้หมดแล้ว ตอนมาขอมันไง อ๋อ ไม่ใช่ค่าน้ำที่แม่เลี้ยงมา ผัวใช้หมดแล้วตอนมาอยู่กับมันไง ฮะ เอา คือเป็นตาสั้นบัดนี้ งงไปหมดแล้วนี่ ค่าตัวมันต่ำมาก 30,000 มันใช้ค่าชีวิตพ่อแม่มันถูกมาก เหรอ โอ้ ค่าตัว 30,000 <laughs> ค่าตัวมันต่ำมาก 30,000 ให้ค่าชีวิตพ่อแม่มันถูกมาก เฮ้อ ให้ 30,000 <laughs> โอ้ย นะครับ 30,000 ก็บุญหัวเลยแม่นะ เขาให้ดีเขาบ่เอาซื่อๆ นั่นน่ะ ดีนะครับ เขายังให้ 30,000 เนอะ พระคุณพ่อแม่มีชดใช้หมดด้วยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะ มันก็มีแต่มันคนเดียวเนี่ยนะ เวลาตุ๊กตาหายนะ เวลา ฮะ โอ้ ค่าตัวมัน 30,000 โอ้ พ่อแม่ได้ 30,000 <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC ไม่อยากจะเชื่อนะ มันบอกผัวมันให้ค่าน้ำนมแล้ว ไม่ต้องนึกถึงบุญคุณแล้ว เพราะผัวมันให้แล้ว โอ้ย ให้ 30,000 นี่นะ โอ้ ไม่ต้องมาทวงค่าน้ำนมแล้วนะ ให้ไปแล้วนะ ให้ 30,000 แล้วนะ โอ้ย กว่ามึงจะเลี้ยงมึงมาได้ กว่าไปส่งมึงเรียนนะ ข้าวมันหมดจักปั้น <laughs> ข้าวมันหมดกี่ปั้นครับพี่น้อง FC กว่ามึงจะใหญ่ กว่ามึงจะโตมา โอ้ ให้ 30,000 แล้ว ให้ค่าน้ำนมพ่อแม่ โอ้ ไม่ต้องมาทวงแล้วนะ แบบนี้ใช่ไหม 30,000 นี่นะ โตมาถึงได้ขนาดนี้นะ ได้ 30,000 แล้วจบกันเลย โอ้ยนะ โอ้ ตายแล้วครับพี่น้องเนาะ ไม่อยากจะเชื่อเนาะ ความคิดของคน จะพูดได้ถึงขนาดนี้ ค่าดองให้พ่อแม่มันไปแล้ว ผัวแต่ง โอ้ ให้ค่าดอง โอ้ 30,000 โอ้ ไม่ต้องมาทวงค่าบุญคุณแล้วนะ ไม่ต้องมาทวงค่าน้ำนมแล้วนะ นี่นะ ผัวกูให้ 30,000 แล้วนะ มึงจะมาทวงเอาอะไรกับกูอีกนะ เออ กูเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว กูเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้ว ไม่ต้องมาทวงค่าน้ำนงน้ำนมน่ะ ให้ไปหมดแล้วนะ เขามาแต่งให้แล้วตั้ง 30,000 เขาแต่ง 30,000 นะครับ งามบ่งามเขาให้จนให้ 30,000 <laughs> ดีนะครับ ก็บ่เซิงหลิ้นซื่อๆ <laughs> เขายังให้ 30,000 อยู่ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ แต่ว่าบอกแล่นไปหาควายเขาอีดูซ่านล่ะ เขาก็เลยมาแต่งเอานะ เออ เขาก็เลยมาแต่งเอา เขาอีดูซ่านล่ะ ฮะ ลูกมันไม่ต้องเลี้ยงดูมันแล้ว เพราะมันเรียกไปแล้ว ไม่ต้องมีพระคุณต่อลูกมันแล้ว เหมือนตัวมัน โอ้ ทำเป็นตัว โอ้ คือว่าซื้อขาดแล้ว โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง FC นะ อ๋อ ลูกเขยมันก็จะพูดแบบนั้นแหละเนาะ ไม่ต้องไปเลี้ยงดูมึงแบบนี้เนาะ เออ นะ มันก็จะบอกว่า ลูกเขยมันก็จะพูดว่า โอ้ย เขาแต่งไปแล้ว เขาซื้อขาดแล้ว ไม่ต้องไปดูแลหัวปอดมัน เดี๋ยวนะครับ เวรกรรมมันจะมีจริง เออ นะ อ๋อ ค่าน้ำนมถือว่าหายกัน ไม่มีบุญคุณต่อกันอีกแล้ว โอ้ย ฟังไว้เด้อพี่น้อง แล้วพี่น้องนะครับ ฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงครับ อ้าว สำหรับที่อยู่ตรงนี้ก็ โอ้ย เป็นระดับเป็นพี่ป้าน้าอาแล้วแหละเนาะ มีอายุเยอะแล้วนะ พี่น้องคิดยังไงกับคำพูดของมันครับพี่น้อง อ้าว <laughs> ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ ความรู้สึก ความนึกคิดของ FC เมื่อได้ยินคำนี้ออกจากปากมัน อ้าว พี่น้อง โอ้ ผัวมาแต่งแล้ว 30,000 แล้วจบ คือให้ค่าน้ำนมแล้วนะ ไม่ต้องมาทวงแล้วนะ แบบนี้เหรอครับ อ๋อ ถ้าแบบนี้นะ ถ้าลูกมันเอาผัว ลูกผัวมันมาแต่งให้เงินมัน 10,000 หรือ 20,000 มันก็จะบอกว่า ลูกมันก็จะบอกว่า เออ จบแล้วนะ ไม่ต้องมาพูดนะ ชดใช้ค่าน้ำนม ค่านั้นค่านี้ ค่าส่งเรียนเรียบร้อยแล้วนะ เอา มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็จะไปบาปกรรมเนาะ นะ ชีวิตทั้งชีวิตมันยอมมีค่าแค่ 30,000 ทำไมมันคิดได้แปลก ฮะ